ไม่ลองมันกันนะไอ้
ให้น้องซ้ายร้องใส่นาฬิกา
เรามาบิ๊กต้องใส่นะพนาต้องลองเอามาใส่เบิ่งกันแล้ว
ใช
อยากลอ่งใส่ดูสักบาทนี่
1.2 ล้านประมาณนี้
เฮียบ่นี่
แพนด้าไงแพนด้า
ทำไงพี่ อีกตรงนี้อีก
นี
โอ่้
อุ้ยเป็นเสียเลยนะบิ๊ก
เห็นบ่ล่ะ
บิ๊กเหมาะ
เห็นบ่ล่ะพี่น้องโอ้ยเหมาะแล้วล่ะป้าเฮาขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญปีใหม่ปีนี้ ไปแล้ว
เอา มาก่อน
บาย โอ้ยอย่ามาถ่ายว่าพื้นคนอยู่โอ้ย เห็นหนายังไงว่าแต่พื้นคนเท่ากับใด
โอ้โหหลบสายตาก็ได้เลยนี่พี่น้อง
ทำไมไม่เขากำลัง
มีกล้องอยู่ตลอดทิศทางเลย
พูดพื้นคนอยู่พูดพื้นคนอยู่พี่น้องแล้วก็กินนี่อาหารเช้านะครับหน้ากองถ่ายวันนี้มาถ่ายหนังกับพระเอก
เออ
ชื่อดัง
พระเอกอย่าง
พระเอกเจ้าน้ำตา
พระเอกผู้ผ่านดราม่า
ผู้ผ่านร้อยพันดราม่าเช้านี้นะครับผมฝากท้องที่น้องขนมจีนนะครับกับกองถ่ายภาพยนตร์คายอ้อนะจ๊ะ
อ้าว
ขนมจีนยังก็มีใครต้มพร้อมงง นะ
เอาเสียงนี้อย่าง
พี่ดิวน้ำซุปครับ
ที่มาเติมกับตุ่มหาที่แตกอย่าง บอกกิน หน้าบอดีนี่เสิร์ฟตะน้ำซุป สันดานหมา
บ่แดกบ่แดกแต่กูหวังดีไหม โอ้ ก็งงอยู่ด้วยอะไรเนี่ย พี่ดิวพี่วับน้ำซุปมาเสิร์ฟแล้วครับ
เงียบก่อน
มันน่ะสมหาสมมาอีหยัง ปัดโทษพ่อจังจักบาท
เดี๋ยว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 
วางเลยน้ำซุปอ่ะมึงวางเลยมานี่เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่เลยน้ำซุปอ่ะ
มันมาแม่นสั้นมันมาแม่นสั้นเอา
น้ำซุปมันบอด
สวัสดีครับพี่น้องป้องไป เช้านี้จะไปกรุงเทพ ไปถ่ายหนัง ภาพยนตร์ สิไปถ่ายหนังภาพยนตร์พี่น้องคายอ้อ เป็นพระเอกหนังเรื่องคายออกมาได้เนี่ย <laughs> พี่น้อง
โอ้ย
เราจะไปถ่ายหนังคายอ้อนะครับของพี่โจโยมานิน เห็นว่าถ่ายทั้งวันทั้งคืน ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยว ขอตัวก่อนนะครับไปถ่ายหนัง เราจะไปถ่ายหนังคายอ้อกับนักแสดงที่มีชื่อว่าผู้ยันฟินแลนด์นะครับ เป็นพระเอกใน เซอร์ไพรส์
สดชื่นสดชื่นสดชื่นเฮ้สดชื่นเฮ้สดชื่นสดชื่น
เชียงพินนี่ไปก่อน
เอาไปไปดอกเขาประกาศไปดอก
เอา
เอาให้บอสไปป้องกันตัวเรื่องนั้น ยะถาวารีหังปุรังบุเรโมสังสลา มีคตังอุปกติอิสตังวตังอุทาปริจตุตชาตตาจันตุประสียัตถาประสูยัตติยสาวิทุอัตตา
ฮ้อน ฮ้อนวะ
เออ
คือฮ้อน ฮ้อนแล้วจะยืนตากแดด
พนมมือพนมมือพนมมือมาเร็ว
เออเอา
พนมมือ เชื่อกันพี่น้องเดี๋ยวอัปเดตเบอร์นะครับผมวันนี้รวมนักแสดงทางเรื่องเป็นซีนใหญ่มากวันนี้นะครับ
สวัสดีครับแม่แม่ตอนนี้น้องซีแกมกำลังจะไปโรงเรียนนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีเช้าวันหยุดนะครับ ก็วันนี้นะครับมีเรื่องอยากจะมาชี้แจงทุกคน แล้วก็บอกให้ทุกคนรับรู้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับผมในเรื่องของการรับทิปนะครับผมรับทิปหน้าเวทีเนาะทุกคน อันนี้ได้มีการปรึกษาบอสแล้วก็ถามบอสเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสามารถที่จะโพสต์บอก FC ได้ไหมเพราะบางคนก็ ไม่ได้เข้าใจอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะบอกว่านะครับผมในเรื่องของการรับทิปหน้าเวทีนะทุกคนในสคริปต์เพลงอ่ะมันจะมีช่วงเปิดแล้วก็ช่วงตรงกลางช่วงบอสแล้วก็ช่วงเต้ยลานะครับทุกคนก็จะชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าช่วงหัวเปิดนะครับเพลงประมาณ 4-5 เพลงแรกนะครับที่เป็นโชว์เปิดเลยนะครับผม พวกเราทุกคนนะครับไม่สามารถรับทิปหน้าเวทีได้นะเพราะว่าบางทีนะครับผม FC ทุกคนแบบว่าเอาทิปมายื่นให้อย่างเงี้ยแล้วพวกผมก็ปฏิเสธก็คือไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ จะเห็นว่าผมพยายามจะบอกว่าแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวลงมารับนะครับเดี๋ยวเพลงต่อไปมารับอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลายๆคนอาจจะเห็นว่าพวกผมพยายามที่จะแบบว่าแบบบอกว่าแป๊บนึงนะครับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนื่องจากก้อนที่เราโชว์ตอนนั้นนะครับมันเป็นช่วงที่เรากำลังโชว์อยู่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพแบบโชว์แบบสวยๆเต็มๆสวยๆแบบว่า ได้เห็นโชว์เต็มๆอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าถ้าสมมุติว่า เรา แบบไปรับทิปเราอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นภาพของโชว์มันไม่สมบูรณ์นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเห็นโชว์แบบว่าสวยๆนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราจะรับทิปได้ตอนที่ เป็นเพลงช่วงตรงกลางนะครับผมเป็นเพลงที่แบบว่าเป็นเพลงช่วงวาไรตี้ที่แบบน้องๆขึ้นมาเต้นหลังจากก้อนเปิดนะครับผมอันนี้จะสามารถรับทิปได้แล้วนะครับผมแล้วก็รับทิปไม่ได้อีกทีนึงตอนช่วงโชว์บอสนะครับผมเพราะว่า ในช่วงของโชว์บอสก็อยากให้ทุกคนได้ฟังบอสร้องเพลงแล้วก็ได้เห็นโชว์จากพวกเราทีมแดนทุกคนนะครับผมอย่างเต็มรูปแบบเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ อยากให้ทุกคนโฟกัสที่บอสในช่วงของโชว์บอสอย่างนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติว่า ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็แม่แม่ FC เห็นมัมมัมเห็นพี่ๆเห็นนะครับผมก็ พอไปถึงหน้าเวทีอาจจะยังมีคนบางคนที่ยังไม่ได้รู้หรือไม่ได้รับทราบข้อมูลตรงนี้นะครับผมก็สามารถบอกกันได้นะครับผมว่าเดี๋ยวค่อยให้ช่วงนี้ช่วงนี้นะจะมีช่วงที่ให้อยู่แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับผมช่วงที่ให้ได้เลยแบบว่าให้ได้แบบจุใจเลยให้ได้แบบเต็มที่เลยคือช่วงเต้ยลานะครับผมช่วงเต้ยลาที่มายืนเรียงกันหลายๆคนใส่ชุดสีชมพูนะครับผมสามารถที่จะให้ได้แบบว่าเต็มรูปแบบเลยจะให้ยังไงก็ได้ให้ได้เต็มที่เลยครับตรงนั้นก็คือเป็นช่วงเวลาที่สามารถ รับทิปหน้าเวทีได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่รับฟังจนจบคลิปนะครับผมก็อยากจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบเพราะว่าเดี๋ยวบางคนจะหาว่าเออทำไมถึงไม่รับทิปอะไรยิงหรือเปล่าหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้ยิงนะครับไม่ได้มีเจตนานะทุกคนคืออยากรับมากๆนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของ part ของการโชว์พวกเราก็อยากจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นเต็มที่ มากๆเหมือนกันเพราะว่าทุกคนอุตส่าห์มาดูแล้วแล้วก็ได้แบบเจ้าภาพก็จ้างมาแล้วอะไรเงี้ยผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นโชว์แบบเต็มที่แบบเต็มรูปแบบนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับบ่ได้ยิงเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือ มาพูดแทนทุกๆคนด้วยนะครับผมก็คือหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้มีการบอกหรือแบบอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ชอปเปอร์ถือว่ามาบอกผ่านมาบอกทุกคน แทนหลายๆคนหรือบางคนอาจจะโพสต์บอกแล้วก็ได้นะครับ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เมตตาแล้วก็ขอบคุณที่ support พวกเราโตเกียวมิวสิกทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆนะ
คือลูกแม่ไม่ใช่เหรอ ที่มันไม่ให้ผัวไป
ตอนที่หนูมีที่ไป
มันก็หลอกดูทำเมีย มันก็อยู่เมีย
งั้นมึงก็นั่งดูสวน
ก็นั่งดูสวนมึงเลย
ทำอะไรอีโม
สวัสดีครับผมตอนนี้เขาก็แวะนะครับ กำลังเดินทางกลับขอนแก่นนะครับ ผมกำลังแวะป้าพี่ถูก <laughs> กำลังแวะครับผมกำลังแวะเบิ้งวิว
แวะแล้วมันกำลังแวะ
แวะแล้วครับผม เบิ้งวิวนะครับเบิ้งวิว ป้าพี่ถูก
บอกคนมาน้ำไผ่แน่นั่น
มื้อนี้นะครับ ผมก็มากับไอ้กายพี่น้ำพี่อาร์มพี่สแตมนะครับ ผมแล้วก็พี่ป๊อกพี่แอนนี่แล้วก็ไอ้กล้องครับ <laughs> นี่แหละครับผมเบิ่งบรรยากาศครับผมบรรยากาศของ ภูเขานะครับ มาจากงานพะเยาครับ ผมมาจากงานพะเยากะกำลังเดินทางกลับกะเลยแวะจักหน้อยครับ
แวะจักหน่อย
<laughs>
แวะถ่ายรูปจักหน่อย แม่มีอะไรสดอีหยังนะบอกคนนี้
มืออื่นมีไรสดดานิกนะครับผมไรสดดานิกคู่กับปีทีทีเล็ก
พี่เล็ก
ครับผมแม่นครับ
จะง่วงล่ะ มาจากพะเยาก็เลย จอดถ่ายรูป ยูรินะครับผมนี่ยูริดักต้น นี่ ทีมงานพ่อกำลังถ่ายรูปนะครับผมบรรยากาศสวยมาก เย็นจวยจวยครับ เย็นจวกจวก ไม่มีแดดนะครับผมบรรยากาศดีมากนะครับผมเขาค้อนะครับผมอยากให้เพื่อนทุกคนมาเที่ยวนะครับผม ดื่มด่ำบรรยากาศนะครับผมธรรมชาติ บ้านเฮาครับ บ่แพ้ ประเทศใดในโลกนะครับบรรยากาศนะครับ <coughs> อยากให้พี่น้องมาเที่ยวกันหลายๆครับพี่น้อง มาเที่ยวประเทศไทยเด้ออยู่ประเทศใดก็ได้ <coughs> ประเทศไทยเขาก็ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายนะครับผมบ่จำเป็นต้องไปกวางไกลดอก มาเขาค้อนะครับผม ทุกคนกำลังถ่ายรูปนะครับอยู่นี้ถ่ายบรูปนั่น เฮ็ดเอาคลิปลงเพจนั่น เฮ็ดได้นี้ ให้เพิ่นเฮ็ดโลดดิ
กำลังแวะครับผมกำลังแวะเบิ่ง
แวะแล้วว่ามันกำลังแวะ
แวะแล้ว
เออ
เบิ่งวิวนะครับ
งาน บอกเพิ่นแน่ว่าน้ำไผเนี่ยนั่น
นี่นะครับผมก็มากับไอ้กายพี่น้าพี่อาร์มพี่สแตมนะครับผมแล้วก็